อืมโอเค จบ บอสมาเลเนีย เปลี่ยนสายมาแล้ว พี่บอสไปยังครับ
มาแล้วเซ็นยัง
เสร็จแล้วครับ เฮ้ย
แบบนี้กำลังจัดชุดดูชุดแม่งหนัก ยังหนักอยู่ เอาเอาชุดธรรมดาเลยว่า โอเคปะ เดี๋ยวตานี้ขอลองขอลองก่อนขอลองโซโล่ก่อน
ได้เลยครับ
มอสลุย คือถ้ามอสตีดาบเต็มเนี่ย คือถ้ามอสดาบแรงพี่ก็แรง โอ้โห โอ้ แอมช้าว่ะ
เอ้ย <laughs> เกมถึงล่างแล้วเกม
เข้าไปพี่เข้าไปแกะ
เฮ้ยอยากอยากอยากลองอยากลองดาบใหญ่อยู่อยากลองดาบใหญ่ดู แต่แบบไอ้เคียแม่งช้าอยู่ไหม
ตามไปติดติด
ได้ยิน
<laughs> ถ้าถ้าเกิดว่ามันใช้ skill เมื่อกี้คือจบแล้ว <laughs>
เกมหลบได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าพี่มอสตายก่อน
อ๋อ
ผมมันสายนี่ไงพี่สายเปรี้ยวอยู่แล้วผมอะ
โอเคเซ็นใหม่ละ รอบนี้ใช้ดาบซามูไรตามเดิมเลย ดาบซามูไรยักษ์
เสร็จแล้วคลาส
เกมฉันตรงไหนอ่ะ
อ๋อที่เดิมเลย ที่เดิมเลย
ไม่เห็นแต่ของอ๋อนี่ของเกมใช่ไหม อ๋อเซ็นโอ้โหไอเกมออกจอขนาดนั้นเซ็นซ้อนกันสองคน
ไม่เห็นเลยที่จะรู้ไหมมันเซ็นตรงไหน
อืม โอเค เดี๋ยวผม เอ๊ะ อ๋อเดี๋ยวพี่พี่ว่าจะโซโล่อยู่ใช่ไหม
รอบนี้เดี๋ยวขอสักครึ่งหลอดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอก ไอ้เคียแม่งมาเซ็นหน้าประตูปวดส้นตีนแล้วเนี่ย เข้าไป
เอ้ยโอ้ยได้อยู่เนี่ย อืมมานามีจำกัด โอ้โหเลือดแตก แรงมาก
โอ้ยรถรอดได้ไงวะเนี่ย มา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ว้า
วันหนึ่งเราต้องเป็นอย่างนี้แหละเกมทั้งวันหนึ่งอะเราก็ต้องไปแบบโซโล่เดี่ยวแล้วก็ทุกคนก็มองดูอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ถึง อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบอุ้ยยังโดน
ผมวางมาแถวนี้ดีกว่า
แปด แปด แปด
แปลกๆนะ
เอ้ย
อืม <coughs> เฮ้ยครึ่งหลอดครับครึ่งหลอดแล้วพี่
เฮ้ยอื้อหือแม่งเบิ้ล แปด อ้อ แหมอยากเข้าอยากเข้าอยากเข้า ระวังนะเว้ย
ซัดของรอดีกว่า
จากคนที่ใกล้ที่สุด เออใครจะเป็นคนโดน โอ้ดูเลือดคืน
เฮ้ยกดผิด เฮ้ย ตันไปกดกัน โอเค
ตายแตกกันบ้างรอบเนี้ย
อีกสักสองรอบอ่ะ แม่แม่งเบิร์นแม่งเบิร์น
อืมน่าจะได้แล้ว
ไปหวังไปหวัง
เฮ้ย มีคนลาด
<laughs>
<laughs>
เกมเต็มตัว
ครับ
วิ่งออกสุดชีวิตอ่ะ
กดไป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 
หมดแล้ว
ระวัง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 
โอ้โห โอ้โหย
หมดนั้นหมดไหมนั่นน่ะ
โอ้โห หมด โอเค ไปก่อนคนแรกเลย
โหตีไม่เข้าเลยเหรอพี่
มอสมอสเข้าหน่อยมอส
โอ้โหลืมสลับ
เฮ้ยเหี้ยเลือดหมด
อ้าว
สบายแล้วพี่
เรียบร้อยกระโดดเฉาะ
เมื่อกี้เกมปล่อยปล่อยได้แค่ครั้งเดียวแล้วมานาหมดเลยปะ
ไม่ตี
ครับหมดเลยอยู่แล้ว
แต่คือเกมมีมานาสองหลอดใช่ไหม
เอ่อ มันจะมันจะอันเนี้ยครับมันจะ ไม่ใช้มานาเลยแล้วก็ใช้จนหมด
อืม
แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอสบอสลุกขึ้นมาก่อนแล้วอ่ะก็ก็ไม่ได้แล้วครับผมต้องโดดหลบก่อน
เพื่อ
ไม่คือจังจังหวะนั้นนะพี่ต้องเข้าไปดึงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
อืม
อืม เซตใหม่แป๊บ ผมจะทำอะไรวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอบนี้มอสมอสมอส phase แรกมอสเข้าไปช่วยเลยแล้วกัน
จับไปพี่
แค่แค่แค่ดึงความสนใจให้มันบอสมันหันก็พอ
โอเค
จริงผมด้วยก็ได้นะ
จะได้ช่วยกันซัดให้เลือดแตก อืม
เพราะว่า
มานากลัวมานาไม่พอรอบสองเลย
อ๋อมันมันมันเป็นกินน้ำอมฤตอะพี่แล้วก็หมดแค่ชุดนั้นแหละ ที่
บัฟก่อนไหม
โอเค
เหลือที่เหลือมันก็มันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ ตอนที่ผม เล่นคนเดียวก็ได้แค่ครึ่งหลอด ที่เหลือก็ต้องตีเองอยู่ดี
อืม
เข้าไปเลยคลาส
คือปล่อยช่วยช่วยปล่อยเว้นต่อต่อก็ยังดีไง
อันนี้น่าจะไม่ต่อเดี๋ยวผมจัดเลยแล้วกัน เจจิ้มมันล่อให้ผมหน่อยโอเค
ระวังเตะระวังเตะ ไอ้ท่าบินอ่ะระวังนะพี่ไม่รู้โดนใครนะ
โอ้จะจับเปล่า ไม่โดนโอ้โหไม่โดนหยาบแล้ว
บินเกมเกม เฮ้ยอื้อหือเรามาท่านี้ โอ้โหมอส
เอาแล้วได้คืนหมดเลย อืมไม่โดน อีกนิดเดียว
ออดข้ามได้พอดี
เฮ้ย ขอฉากเท่ๆผมสักฉากนะพี่ให้เป็นรูปหน้าผมอย่างเงี้ย
ข้ามข้าม
ก็คือ
skip skip
ขอหนี
ข้ามข้าม ข้ามข้าม
มันเอาผมแล้วพี่
โหมันมันไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะ แต่ก็เกือบครึ่งหลอด เนี่ยผมจะโดนประมาณสองสามฮิตอะ
ลอยบ่อยจังวะ เกมเติมมานาแป๊บ
มาแล้ว
เฮ้ยเกมเกมเกมเตรียมรอบสอง
มันมันมันได้แค่อย่างนี้แล้วพี่อย่างนี้จะแรงกว่า แต่ว่ามันโดนเต็มๆหมดอะก็แรงอยู่ครับ
เฮ้ย
สวยตายแล้วจบแล้ว
พี่
เรียบร้อย
พี่สุดยอดไหมเกมพี่สุดยอดไหม
สุดยอดเลยครับเก่งมากครับพี่
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เย้ นี่ตอนเราได้กะจะใช้อันนี้หลบ
อย่าอย่ากดสามสิบวินะมอส
แต่ว่าสลับไม่ทัน
แอคด้วยแอค ก็เถอะ บอสที่เราสู้มาสามสี่วัน
<laughs> สามสี่วัน อ๋อแล้วพี่บอสได้ลองไปโซโล่ดูบ้างยัง
ยัง
โอ้โหพลาดละอ่า
รอบสองรอบสองพี่ค่อยมา
โอเค แสดงว่าจะมีเล่นรอบสอง
ตัวนี้ไหม